พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีค่ะ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สิบ ของขวัญที่ไม่ควรซื้อให้แก่กันเด็ดขาด อีกไม่กี่วันก็จะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ สองพันสิบเก้า กันแล้ว เชื่อว่าทุกคนคงกำลังมองหาของขวัญปีใหม่ ที่จะใช้นำไปมอบให้กับคนที่เรารัก เพื่อเป็นสิ่งของแทนใจแทนความรู้สึกดีๆ และในปัจจุบันของขวัญที่ใช้มอบให้แก่กันในโอกาสพิเศษต่างๆ ก็มีให้เลือกอยู่มากมาย แต่รู้หรือไม่ว่าของขวัญบางอย่างก็มาพร้อมกับความเชื่อ ที่ว่าเราไม่ควรนำไปให้แก่คนที่เรารัก เพราะมันจะเป็นการนำโชคร้ายมาสู่ตัวคุณและคนที่คุณรัก แล้วมันจะมีสิ่งใดๆบ้างนั้น เราไปดูกันเลย หนึ่ง เสื้อผ้าชุดดำโบราณมีการเชื่อถือกันมาว่าการให้เสื้อผ้าชุดดำถือเป็นของขวัญต้องห้ามที่เราไม่ควรนำไปมอบให้แก่ใครโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรงหรือกางเกง เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มงคลสุดๆ ว่ากันว่าหากเรานำเสื้อผ้าชุดดำไปให้แก่ใคร จะทำให้เราต้องไปงานศพของคนคนนั้น เปรียบเสมือนเป็นการแช่งคนคนนั้นให้ไปตาย สอง รองเท้า รองเท้าเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายต่างก็ชื่นชอบสุดๆ แต่ในกรณีที่จะซื้อมาเป็นของขวัญนนั้น ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่รัก ด้วยมีความเชื่อโบราณที่ว่า รองเท้าเป็นของขวัญที่คู่รักไม่ควรมอบให้แก่กัน เพราะจะทำให้ต้องเลิกลา เป็นอาถรรพ์ที่สื่อความหมายเป็นนัยๆว่า ขอให้เขาหรือเธอคนนั้นจงเดินออกไปจากชีวิตซะ สาม ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้านอกจากจะใช้สำหรับการเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อแล้ว ยังมีไว้ใช้สำหรับเช็ดน้ำตาด้วย ซึ่งการที่เราจะซื้อผ้าเช็ดหน้าให้ใครเป็นของขวัญนนั้น ว่ากันว่าเป็นเหมือนการหยิบยื่นความทุกข์ ความโศกเศร้าและความลำบากใจ ที่ทำให้ผู้รับต้องมีแต่เรื่องที่เสียน้ำตาอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นหากเลี่ยงได้ก็ไม่ควรจะซื้อผ้าเช็ดหน้าให้ใคร สี่ น้ำหอม น้ำหอมเป็นสิ่งของที่ดูหรูหราและดูมีค่า ผู้คนทุกคนต่างหลงไหลในกลิ่นของมัน แต่เราไม่ควรจะใช้น้ำหอมมาเป็นของขวัญในการมอบให้แก่คนที่เรารัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นแฟนกัน ด้วยมีความเชื่อว่าหากนำน้ำหอมมาให้กันเป็นของขวัญ จะเหมือนเป็นการทำให้ความรักที่เคยหอมหวาน กลายเป็นรักที่จืดจางและจางหายไปเหมือนกับกลิ่นน้ำหอมที่อยู่ไม่คงทน ห้า นาฬิกา ปัจจุบันคู่รักส่วนใหญ่มักจะนิยมใส่นาฬิกาเป็นคู่หรือใช้สิ่งของที่เป็นคู่กัน และการซื้อนาฬิกาให้กันนั้น ก็ดูจะไม่ได้เป็นข้อห้ามใดๆมากนัก แต่เราจะต้องคอยดูแลรักษานาฬิกาให้ดี ไม่ควรปล่อยให้นาฬิกาตายหรือหยุดเดิน เพราะมันจะเปรียบเสมือนระยะเวลาความรักที่เคยยืนยาว จะสั้นลงไปเรื่อยๆ หก รูปถ่าย คนหลายคนมักจะมอบรูปถ่ายของตัวเองให้แก่คนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก แต่รู้หรือไม่ว่าการให้รูปถ่ายเดี่ยวๆเป็นของขวัญให้กับผู้อื่นนั้น จะเปรียบเสมือนกับการที่เราให้รูปของเราเอาไว้ดูต่างหน้า ส่งผลให้เราและผู้รับต้องอยู่แยกจากกัน ไม่ได้พบเจอและอยู่ใกล้ชิดกันเหมือนเคย เจ็ด เข็มกลัด ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดที่สวยงามหรือมีราคาแพงสักแค่ไหน แต่เข็มกลัดก็ไม่ควรจะนำมาใช้เป็นของขวัญในการมอบให้แก่คนที่เรารัก เพราะความหมายของมันไม่เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นเหมือนกับการมอบความเจ็บปวดให้คอยเกาะกิน ทิ่มแทงใจของผู้รับ และเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งและปัญหาปวดใจซึ่งกันและกัน แปด หวี ของใกล้ตัวอย่างหวีที่เราใช้หวีผมกันอยู่ทุกวัน ก็มีความเชื่อว่าเราไม่ควรนำหวีมาเป็นของขวัญมอบให้แก่คนที่เรารัก เพราะจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับผู้รับ ทำให้ต้องแยกออกจากกันและหมดเยื่อใยความรู้สึกดีๆที่มีให้กันไป เหมือนกับความห่างของซี่หวีนั่นเอง เก้า เครื่องแก้ว ตามความเชื่อแล้วเราไม่ควรมอบเครื่องแก้วเป็นของขวัญให้แก่คนที่เรารัก เพราะการมอบเครื่องแก้วให้ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาม แก้ว แจกัน หากเกิดบังเอิญตกแตกขึ้นมา มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้รับ ทำให้เกิดเรื่องราวที่แตกหัก มีความขัดแย้งและผิดใจกันเกิดขึ้น สิบ ของมีคม ของมีคมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมีด ของเล่น หรือเครื่องประดับที่แหลมๆ ไม่ควรนำมาใช้เป็นของขวัญ เพราะนอกจากจะทำให้ผู้รับเสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บจากของมีคมเหล่านี้แล้ว ยังมีความเชื่อว่าการให้ของมีคมเป็นของขวัญ จะเหมือนเป็นตัวนำพาอันตรายมาแก่ตัวผู้รับ ให้ต้องพบเจอแต่ภัยร้ายและอันตรายต่างๆ จนถึงกับต้องเลือดตกยางออก และทั้งหมดนี้ก็คือของขวัญที่ไม่ควรนำมาซื้อให้แก่คนที่เรารักเด็ดขาด แต่สำหรับใครที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการซื้อของขวัญเหล่านี้เป็นของขวัญให้แก่คนที่เรารักได้จริงๆ ก็อาจจะใช้วิธีแก้เคล็ด ด้วยการเก็บเงินผู้รับหนึ่งบาท ให้เป็นเหมือนกับว่าเขาหรือเธอเป็นคนเสียเงินซื้อของสิ่งนี้มาด้วยตัวเอง ไม่ได้เป็นการให้ของขวัญจากฝ่ายเรา เป็นความเชื่อที่ว่าจะช่วยสามารถแก้โชคร้ายเหล่านั้นได้ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ